วันนี้มาพบกับช่อง
คอมมี่
ติมตัง family
เล่นมาใครกลัวเบนว่า
วันนี้เรามาดูน้องติมน้องตังเล่นอะไรกันคะ
ฮะ
เล่นอะไรกันคะ
เรือชวิตชว ช่วย
<laughs> จำลองเรือ
ชวิต ใช่ชวิตยอดบ้านถูกไฟไหม้
<laughs>
ของคอมบี้ก็คือคอมบี้
อีกคนหนึ่งจะเล่นซอมบี้ อีกคนหนึ่งจะเล่นเรือ
แล้วก็ซอมบี้แต่มันก็มาหลอกตัวเรา
อันนี้เรือนะครับ เรือกำลังออกเดินทางนะครับท่านผู้ชม
ไม่มันยังไม่หมดเพราะเรือมันพัง
เนี่ย
แล้วมีบันไดลงเวลาปวดฉี่มันก็มีห้องน้ำอยู่ นี่เรือไง เรือ เอาตังเจ็บแผล แล้วหนูจะเล่นคนแป๊บนึงดิคนเขายังกัดอยู่ เมื่อกี้ตรงนี้ก็เป็น
ในเรือมีอะไรบ้างคะ แนะนำหน่อยค่ะ
ของเล่น อันนี้ก็มีหนังสือของพี่ตัง เดี๋ยวนี้ก็ดูสมบัติค่ะผมที่ขอ นี่ก็เช็ดตัว
เขาดุ
อะไรเจ๊ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดตัว
เนี่ยผ้าห่มอ่ะเนี่ย ผ้าที่คลุมผมอ่ะนะ ไหนแอคท่ายิ้มหน่อยแล้วยิ้มหวานแชะก่อนเร็ว แชะ
โอเค
โอ้โหถ่าย music แชะ
เดี๋ยวมาเปิดยากับผมมาเอามาเล่นทำไมไม่ก็เราจะเช็ดตัวในตังไม่รู้หรือไง
แชะก่อนเลยแชะไหน นั่งลงค่ะเดี๋ยวเราจะมา
เช็ด
จำลองถ่ายรูปนะคะแชะท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ทำท่าเป็นคุณนายค่ะ จีแป๊บซี่
เมื่อกี้บ้านเราก็จะมีปลากระป๋องน้ำมันแล้วก็มาม่าแล้วก็ขนม จัดตาหลัง พี่ตังเรายังไม่ได้มีห้องครัวเลยใช่ก็มีเรื่องของเล่นออกมาแต่ห้องเรามันแคบและเราต้องขยายที่กันโอเค เอาออกก่อนหนูจะขยายแบบนี้ไหม
คลิปเราเป็นคลิปเรียวๆนะคะท่านผู้ชม
โอเค ได้
ขึ้นอยู่กับว่าสองเด็กน้อยนี้อยากจะทำอะไร
เมื่อกี้ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเป็นห้องเก็บของ แต่ มันเก็บของไม่ได้มันต้องที่เอาเป็นแบนมาเก็บของอะไรนี่นี่ไง เก็บของได้ เก็บของได้นะ นี่ก็เหมือนกัน ไอ้นี่หนูก็เอาเขียบไว้ก่อน
ไง
เอาเสียไว้
ไปเสียบ แล้วก็ออกมาเพื่ออะไรคะ
เอาไปทำพี่ค่ะทำไม
ก็ออกมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้ตรงนี้มันไว้ใส่ตุ๊กตาได้นะเนี่ย
เลี้ยงสวยๆดิ
ฮะเดี๋ยวนะเลย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
และตรงนี้ก็เป็นที่กินอาหารก็ได้
อืม
เนี่ยพี่ตังไปหาเครื่องทำอาหารกันไหม โอเคไปกัน ไปนี่ก็อยากมาเล่นและนี่ก็คืออะไร นี่เป็นบ้านแมวนะแต่หนูไม่มี
กระดิ่ง นาฬิกาปลุกกิ้ง
ไม่ใช่นี่บ้านแมว
เนี่ย
แต่มันไม่มีแมว นี่ไงของคีโมไอ้ถัง เดี๋ยวหนูคัดก่อน
<laughs>
พี่ตังใส่ขี้มูกไปยังเลย
ยังเพิ่งจะซักมาใหม่
โอ้ยทำไมเห็นหนูเห็นรอยขี้มูกเต็มเลย
ไม่มี
เธอแค่สอง ไปหากันดิเอา เดี๋ยวพี่ตังเอาข้างล่างเอาข้างล่าง
จะเริ่มรื้อของเล่นแล้วนะครับท่านผู้ชม
ข้างล่างไม่เห็นหรือไง ตะเกียบ ตะเกียบชิ้น
วันหลังเราห้ามพังน้องนะ
ไม่ได้ทำ
ห้ามกินห้ามกินกี่กอง
โอ้ ย
บอกให้กินกองเลยไม่ได้ต้องกิน
แปรงสีฟันค่อยดำทุกคนมาดูดิ
<laughs>
นี่มาดูนี่
ไม่ใช่หนูเอามาใส่คาสี ที่กระดาษกรอบกระดาษอ่ะ
เหรอ วันนี้มีของเยอะ
อ้าวพอขึ้นที่นอนได้แล้ว
ยัง
อุ้ยปลากัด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 
นี่ก็เป็นแบบ
เรือจะออกแล้ว
ไม่เรือ มันพังแล้วไง แต่น้ำแสง
ปลากัด
รื้อเยอะเดี๋ยวตอนเก็บก็ไอ้นี่อีก
ให้หนูเก็บและตังก็ไม่เก็บ
<laughs>
พี่ตังช่วยกันหน่อยดิแบบเนี้ย มันไม่ช่วยหนูเลย
แล้วก็
โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้พาเรามาได้ไงเพราะว่าเรือมันพังใช่ไหมแล้วมันก็มีปลั๊กอยู่ เอ้ยพี่ตังตรงนั้นเป็นห้องเก็บของนะ
หนูขอยิ้ม
โอเค
บอกพี่บีว่าเขาไปเล่นกับแม่
นี่ทำแบบนี้ไหม แล้วทอด <laughs> คิดไอเดียแล้ว ไปก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ย ทำแผลให้ดูเลยผีอ่ะ
ฮะผี
ไม่ใช่บีบี
บี
มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่
เริ่มต่อกันเลย
เอ๊ะ
เป็น
แม่ดูหนูที่
เลย
เดี๋ยวแม่
นี่ก็คือเนื้อ
ทอดไปเลยเนื้อ ไอ้กินก่อนบนไปไหม เนี่ย เต้าหัวใหญ่มาก เลย นี่หม้อคือหม้อ ไม่ใช่หม้อ ยี่ อ่ะเอาหม้อไปทอดไปไปกุ้ง หนูเอาหัวไปที่ แต่ว่ามันปิวอ่ะ ไม่รู้มันแก้หนูซื้อไว้แบบนี้เนี่ย ไอ้เกม ดูพี่บีที่ พี่บีมันคิดเป็นไรน่ะ ฮะ ยังไม่อยู่อีก ไม่มีนะ ไฟยัง
ทำอะไรล่ะน้องตังทำอะไรผัดไง
ใครดีเผ็ด
<laughs>
ที่ห้องนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้า
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะโบ้หรือว่า
ให้น้องเล่นด้วยนะ
ไปไหน
ให้น้องเล่นด้วย
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะมาที่ว่ามันที่ไป
ที่
เฮ้ยดูน้องทำ
หนูต้องกินได้ไง โอ้ไม่ยัง